สวัสดีครับ ผมกับ Paisarn Technic ครับวันนี้ก็จะมารีวิวจอแอนดรอยตรงรุ่นครับกับรถนิสสันเซฟิโล่ครับปี 1998 ครับใส่จอได้นะครับ วันนี้ลูกค้าเลือกใส่เป็นจอแอนดรอยตรงรุ่นนะครับพร้อมหน้ากากชิ้นนี้ครับนะครับเป๊ะนะครับตามเดิมๆนะครับแต่ไม่มีลายไม้แค่นั้นเองครับแล้วก็ใส่จอขนาด 9 นิ้วครับแรม2นะครับรอม 16 CPU 4 core แบรนด์อัลฟาพุติกตัวนี้ครับก็ถือว่าดีเลยนะครับเพราะว่าใส่ลงตัวเป๊ะเลยนะครับตัวนี้ก็คือสามารถครับที่จะดู YouTube ได้นะครับYouTube ได้นะครับ
ไม่มี
เสียงดีด้วยครับขับลำโพง4ตัวได้สบายๆครับแล้วก็ตามด้วยกับการนะครับที่จะเล่น Google Map ครับ YouTube นะครับแบบนี้นะครับ Google Map นะครับเล่นได้นะครับมาแล้วแบ่ง2หน้าจอได้ครับในการที่เราจะดูหนังฟังเพลงนะครับทำได้เลยนะครับ ทำได้ถ้าไม่ต้องการเราก็ปัดนะครับปัดทิ้งไปได้เลยนะครับ มาแล้วนะครับ ปัดทิ้งไปเพื่อจะดูหน้าจอปกติแล้วก็ยังสามารถครับที่จะเล่น USB ได้2ช่องเล่นนะครับในการที่เราจะดูหนังฟังเพลงนะครับจาก USB ครับ ระบบ FM นะครับใช้งานได้เหมือนเดิมครับ FM นะครับใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็กับการเล่นนะครับต่อเนื่องมาด้วยกับการเล่นบลูทูธครับทั้งบลูทูธโทรศัพท์บลูทูธเพลงเล่นได้ครบนะครับกับตัวนี้นะครับสนใจครับกับจอแอนดรอยตรงรุ่นครับติดตั้งในรถนิสสันเซฟิโล่ไม่ว่าจะเก่าจะใหม่ทักมาหาผมได้นะครับมีจอให้เลือกเยอะหน้ากากก็เยอะขอบคุณครับ